การล้างทำความสะอาดนะครับ ตัว หัว disperse ของเครื่องผสมนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นสแตนเลสทำให้เราสามารถเปิดน้ำแล้วก็ล้างได้ง่ายๆเลย นะครับ อ่า แค่ไปโดนน้ำธรรมดานี่แหละ นะครับ เนี่ยแค่นี้มันก็เริ่มออกแล้วนะฮะ เอามือถูๆนิดหน่อยออกเลย นะครับ เนี่ย ค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวคราบดำๆอันนี้คือโกโก้นมข้นหวานนะครับ ค่อนข้างหนืดเลยแหละ อ่า อ่ะ นี่ยังไม่ได้เอามือแตะเลยนะ อ่า ครับ ส่วนตรงนี้ นะครับ ก็ เอามือถูนิดเดียว อ่า ออกแล้วครับ อืม ออกแล้วเรียบร้อย ง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวใบพัดเนี่ยก็แทบไม่ต้องถูเลย นะครับ ทำความสะอาดง่ายครับตัวนี้ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ